ครับสวัสดีครับจากนี้แล้วครับที่ซ่อมเมนบอร์ด แอร์บ้าน DAIKIN Inverter นะครับ18,000เอ้ย28,000 BTU นะครับ นี่ก็ถอดเมนบอร์ดมาซ่อมที่ห้องนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับที่อาการ U4 นะครับตอนนี้แล้วนะครับ นี่ก็ถอด บอร์ด ตัวโมดูลออกนะครับ แยกออก แล้วก็จะ จำ เฉพาะเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ จำใส่ไฟเสียบปลั๊กเอานะครับ นี่นะ ก็มีเปลี่ยน IC นะครับ ทดลองเปลี่ยน IC นะครับ ก็ไฟก็ยังตกอยู่นะครับ ไฟ 5 โวลต์ตกนะครับ ปล่อยให้ เบอร์ก็ L7805 นะครับ ก็ยังไม่หายนะเอาตัวใหม่ใส่นี้ ใช่ไหมก็ต่อขา1ขา2ขา3ผ่านหลอดไฟนะครับตัวนี้ ที่เป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ ไฟมันจะตกเหลือ 4 โวลต์หน่อยๆ ก็ลอยขาจะได้วัดไฟตรงนี้ ตำแหน่ง IC4 นะครับที่ว่ามีปัญหา ส่วนตัว IC ไฟ 15 โวลต์นั้นเป็น 18 โวลต์นะครับ ตำแหน่ง IC 2 นี่นะจุดนี้ เป็น 78 7818 นะครับ อันนี้ 7L L7 7805 นะครับ แล้วก็ไฟจุด test 10 5 โวลต์คือจุดนี้นะฮะ จุดนี้ที่ไล่ดู เสียบปลั๊กวัดให้ดู แล้วก็ วัดโอห์มนะครับ รู้สึกไฟจะมาเลี้ยงขานี้ด้วย 5 โวลต์นะครับ ขา 3 ขา 4 นะไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ไล่ดูมันมาแถวๆนี้นะครับ วัดโอห์มตั้งคูณ1นะครับมัลติมิเตอร์ ตรงกาวแล้ว 5 โวลต์นี้นะครับจะ โอห์มจะไม่ขึ้นสูงนะครับ ก็คือมีค่าต้านทาน สลับด้านนะครับ วัดดูว่ามีอะไรโหลดไหมนะฮะก็ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งอยู่นะครับ ขึ้นครั้งหนึ่งไม่ขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรโหลดนะครับ ตรงไฟ 5 โวลต์แต่ว่า เวลาผ่านวงจรแล้วไฟจะตกนะครับ แล้วก็ไล่สายแล้วนะครับซ็อกเก็ตเนี้ย ตัว LED monitor ตัวนี้นะครับ จะออกมาจาก ตัวคำสั่ง IC นะครับ ตัวที่เป็น PWM ตัวนี้นะครับ นะ HIC1 นี่นะครับตัวนี้ เป็นโมดูลตัวนี้นะฮะ เรียกว่าเป็นโมดูลแล้วกัน ตัวนี้นะครับ ตัว 3 EB นะฮะ 19071-12นี่นะครับ เป็นพัน PWM นั่นเองขับมอเตอร์นั่นเองนะครับ ขับคอมเพรสเซอร์นั่นเอง เดี๋ยวช่างแมวจะเสียบปลั๊กวัดไฟให้ดูนะครับเปลี่ยนเป็นดิจิตอลกัน จะได้ดูง่ายนะครับไม่ใช่อะไร เสียบปลั๊กนะครับไฟ AC เข้าจุดนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวช่างแมววัดแรงไฟให้ดูก่อน ตรงแรงไฟ15โวลต์นะตัวนี้ ก็จะเหลืออยู่9โวลต์อยู่นะครับไฟจะตกนั่นเองนะครับ 9.335 นะครับ แต่ดูขาเข้านะครับ ตรง IC2 นะครับ อยู่7818นะครับ นี่นะฮะ เฮ้ยขาเข้าขานี่ดิ17 จุด ขาเข้า20โวลต์นะครับ ตีไว้ 19.45 นะ49ขา1ออกขา3นะครับขากลางเป็นกาว ออกก็17 มัน18โวลต์17 จุด จุดนี้นะฮะ ส่วนของ5โวลต์จะกาวจุดนี้นะฮะกาว5โวลต์7805เนี่ย เข้าอยู่ที่9โวลต์นะครับประมาณ9โวลต์ 8.66 นะครับ แล้วก็ขาออกขา3นะครับ จุดนี้ก็5โวลต์นะครับนี่ผ่านหลอดไฟนะครับถ้าไม่ผ่านหลอดไฟนี่จะตก ประมาณ4โวลต์นะครับ โอเคเราจะมาวัดตัวนี้ ตัวที่ผ่านหลอดไฟเป็นโหลดเนี่ยนะครับ ดูแรงไฟนะครับเห็นชัด ไฟจะตกลงมาที่ 2.32 นะครับ เช็คง่ายๆจุดนี้เลยก็ได้นะครับ จุดที่เป็น test point 5 โวลต์จุดนี้ จุดนี้นะฮะ ที่เป็น test 5 โวลต์นะครับ จะได้ 2.33 นะครับ จุดนี้นะครับที่เมนบอร์ด แล้ว IC ตัวนี้จะโชว์มอนิเตอร์ก็คือไฟ ถ้าปกติไฟมอนิเตอร์ตัวนี้ถ้าพันออกมาก็จะกระพริบจุดนี้นะฮะ service monitor นี่นะ สีเขียวนี้จะกระพริบนะครับ หลอดไม่ขาดนะฮะวัดดูแล้ว โอเค ก็มีอะไรอีก แล้วก็แรงไฟจุดนี้ จับ ground จุดนี้นะหรือขากลางของ IC นั่นเอง นี่ดูจะเข้าขา2นะ เอ้ยขา3นี่นะครับ จะอยู่ที่นี่2.32นะครับ แล้วก็ขานี้ด้วยมั้ง ขา2กับขา4นะครับ นี่นะครับ 2.32 นะครับ โอเค ก็โอกาสเป็นไปได้สูงนะครับว่า ตัว โมดูล IC นี่น่าจะมีปัญหานะครับ อาการ U4 ไม่มั่นใจกันก็มองดู ไล่หาดูก็ไม่มี Zener ไม่มีอะไรนะครับ พวกนี้ก็เป็นไดโอดเป็นอะไรก็วัดไม่มีช็อตไม่มีอะไร วัดโอห์มตรง 5 โวลต์กับกาวก็ ปกติดีนะครับ ก็มีตัวนี้อย่างเดียวนะครับที่มี ตำแหน่ง IC ข้างบนกับตัวนี้ 5 โวลต์ แล้วก็ใส่ตัวเดิมกลับนะครับ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเปิดเบรกเกอร์ไว้ก็จะทำงานตลอดนะครับ แนะนำถ้าไม่ได้ใช้นะของ Daikin รุ่นนี้ก็ท่านก็ ปิดรีโมท 5 นาที หรือ 3 นาทีแล้วค่อยปิดเบรกเกอร์นะครับ ตัว IC ตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน switching ตัวนี้ก็จะไม่ทำงาน ถ้าเปิดไว้ก็จะทำงานตลอด standby รอตลอดนะครับ ก็จะสวิงตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะทำให้เสียหายได้นะครับ เพราะว่า switching ทำงานก็ไฟ 18 โวลต์ก็ทำงาน regulate 15 โวลต์ก็ทำงานนะครับ แล้วก็ IC นี่ก็ทำงานเหมือนกัน ตัวโมดูลนี้นะครับ 18 อยู่นี่นะครับ IC 2 นี่นะครับ 7818 HB นะครับ พอเห็นแล้วกัน ก็ลองดู ก็ลอง test ลองหลายๆอย่างนะครับ ที่ก็ลอง IC เพราะว่าไม่แน่ใจว่ามันเสียมันอะไรหรือเปล่า ก็ลองเปลี่ยนแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัว IC switching ก็เบอร์นี้เหมือนเดิมนะครับ เผื่อใครไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้เผื่อใครต้องใช้นะครับบางที โอเค ไงก็เดี๋ยวลองหาอะไรดูก่อนนะครับ ไม่รู้บริษัทเขาจะแบ่งขายให้หรือเปล่า <laughs> โอเคครับ ยังไงช่วยกดตามกด Subscribe กดไลค์แชร์ก็เป็นกำลังใจช่วยมาในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับแล้วชมงาน ยังไงช่วงนี้โควิด -19 ก็ระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ยังไงก็ใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ ขาดไม่ได้ถ้าเอาทางนอก แล้วก็เจลแอลกอฮอล์อะไรก็ป้องกันสุขภาพรักษานะครับ จะได้ห่างไกลจากโควิด -19 นะครับ ล่าสุดเนี่ยบอกกลายพันธุ์เดลต้าพัดมาแล้วนะครับ เดลต้าธรรมดาก็แย่อยู่แล้วนะครับ ระวังกันด้วยครับ สู้ๆครับ